โอ้โห อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ฮะลูกเยอะ รากดี รากใหญ่นะ เยอะด้วยนะ เนี่ย
คือองค์ความรู้ที่ได้ มันต้องคือมาบูรณาการกันระหว่างประสบการณ์กับของคุณยูนิไลฟ์เมื่อก่อนคือเราใช้ ประสบการณ์แล้วก็ปรึกษาสวน ที่ ในเครือข่ายเดียวกันมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ มันก็ได้ผลเท่าไม่เท่าที่ควรก็ได้ผลระดับหนึ่งเมื่อมาเปรียบเทียบ แล้วก็มาบูรณาการกับของยูนิไลฟ์ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นคือมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ผมคำนวณคร่าวๆตอนนี้ผลผลิตจะเพิ่ม ขึ้นมาประมาณ 90% คือในขณะที่สภาพต้นที่เราทำต้นให้ฟื้นขึ้นมาและได้ผลผลิตขนาดนี้ การลงทุนปีนี้ เพิ่มขึ้นมาปีที่แล้วผมใช้งบประมาณในการลงทุนประมาณ 60,000 ปีนี้แสนฝ่าแต่ยังไม่ได้ดูว่าแสนเท่าไหร่แต่แสนฝ่า
ถามจริงๆว่าถ้าเกิดว่า ทำแบบเดิมลงทุนแบบเดิมแล้วต้นมันโทรมกับลงทุนเพิ่มขึ้น 50% น่ะพี่คิดว่าไอ้ที่ยูนิไลฟ์ทำลงไปเนี่ยมันคุ้มไหม
คุ้ม จะทำให้ต้นไม่โทรม เนื่องจากเขามีรากใหม่ปั๊บการดูดอาหารขึ้นไปใช้บนต้นน่ะมันจะเพียงพอกับความต้องการของผลผลิต แต่ว่าถ้าไม่มีรากปั๊บเนี่ย คือสารอาหารตัวที่ดูดสารอาหารขึ้นไปบนต้นเนี่ยมันจะน้อยทำให้ลูกการเจริญเติบโตของลูกเนี่ยจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรแต่ว่าถ้ามีรากใหม่ปั๊บเนี่ยจะดูดอาหารขึ้นไปมากทำให้ลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีถามว่าผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ตอนนี้ที่เอามาใช้อ่ะ มันดี ดีกว่าที่ใช้ตามท้องตลาด ซึ่ง มาเปรียบเทียบกันแล้วว่าถ้าเราใช้ตามท้องตลาดเราใช้ปริมาณมาก แต่ถ้าใช้ของยูนิไลฟ์เนี่ย คือจะใช้ปริมาณน้อย ซึ่งผลผลิตปีนี้ที่เห็น เนื่องมาจากใช้ผลผลิตของยูนิไลฟ์ทำให้ ต้นฟื้นขึ้นใบมัน ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ปัญหาร่วง เนื่องจากเราทำใบให้ เข้ม ไม่ทัน เพราะการทำให้ใบเข้มไม่ทัน ใบฉลาดไม่ทันจะดึงอาหาร จากต้นไปลูกจะดึงไม่ทันดึงสู้ใบไม่ได้ ทำให้ผลผลิตลูกร่วง
หาลูกร่วงนะคะมาจากการแตกใบอ่อนทั้งต้นนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยคุณอนบเนี่ย หว่านปุ๋ย15วันครั้งต้นนี้กี่กิโลนะ
ช่วงหลังนี่หวานกิโลนึงรอบสุดท้ายนี่กิโลนึง
ทีนี้เขาหว่านต้นละกิโลแต่15วันครั้งแต่ว่าตอนนี้คือมีจำนวนลูกนี่เยอะนะแล้วก็มีจำนวนใบอ่อนเกิดขึ้น เลยนำเสนอว่า ให้คุณอนบลดเวลาการหว่านปุ๋ยจาก15วันเหลือ10วันนะคะ หว่านเพื่อขยายผลแล้วก็ปกป้องกันร่วงนะคะ
เลยทำการพ่นยา หลายครั้งมากเป็นสิบครั้ง จนกระทั่งลูกโตหยุดร่วงซึ่งผลผลิตปีนี้ ทำให้ ได้ไม่เท่าที่ควรถามทำไมได้ไม่เท่าที่ควร เพราะผลผลิตร่วงมากร่วงประมาณ เกือบ 50% แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะเนื่องจาก ปีนี้มีการทำต้น ดีขึ้น ทำให้ ผลผลิตมาก ดีกว่าปีที่แล้วต้นดีกว่าปีที่แล้วต้นฟื้นขึ้นใบเขียวใบมัน คือสามารถเบ่งลูกให้ได้เบ่งลูกให้ภูเป่งได้ แล้ว การ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพืชจะตอบสนองเร็ว ต้นฟื้นขึ้นใบดำ ผลผลิตเพิ่ม